โอเคครับเราจะมาทำการเปลี่ยนก๊อกน้ำไปตรงนี้นะครับก๊อกรุ่นเก่า นี่นะครับนี่นะครับ นี่ตรงนี้โอ้ยระวังลูก นี่เห็นไหมก๊อกรุ่นใหม่เป็นแบบนี้ แป๊บนึงเดี๋ยวเสร็จแล้ว นี่ครับเราตอบนี้ครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดน้ำทิ้งก่อน โอเคนะครับเรามาระหว่างรอน้ำ ไหลทิ้งเรามาพันเกลียว พันเกลียวนะครับนี่ พันเกลียวแน่นๆ พันเกลียว น้องพลอยไปขอถังน้ำดำกับแม่ให้พ่อหน่อยสิ
ไม่ได้พ่อก็ไปขอเอง
เอาไหนว่าจะช่วยเป็นผู้ช่วยพ่อ ไหนว่าใครว่าจะเป็นผู้ช่วยพ่อ แม่
ว่า
อยู่ไหน
อยู่นี่
เอาถังน้ำดำให้หน่อยสิ ช่วยด้วยทำมาหากินสิ
เปลี่ยนอย่างเดี๋ยวนี้เฮ็ดอย่างเปลี่ยนอย่าง
เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนอะไร
เป็นก๊อกน้ำ
เปลี่ยนทำไม
ก๊อกนี้มันเท่ดี
โอ้เปลี่ยนเพื่อไม่ต้องเปลี่ยน มันใช้ได้อยู่
นี่ครับ เราก็ทำการหมุนออกได้เลย
หาเลี้ยงอีกแล้วหาเลี้ยงงานเขากูอีกแล้ว เวลาตัวเองไม่อยู่อ่ะถ้ามัน ใช้ไม่ได้อ่ะใครจะซ่อมให้
นี่ครับ
ของมันดีอยู่แล้วทำทำไมเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่พลอย
นี่
ใช่ แต่พอก็มาชอบอีก
นะ รุ่นใหม่ ครับ
พลอยก็มาทาครีมเล่นอยู่เนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ หมุนให้แน่นๆนะครับ แน่นแล้วพอตึงมือนะครับแบบนี้
แม่รันเหยื่ออยู่
นี่ก็ใส่ได้ โอ้โหสวยงามเลยครับ สวยงามเปิดน้ำได้แล้วครับ จากก๊อกนี้ครับไปตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดน้ำไปดูนะ โอเคนะครับเวลาเปิดน้ำ ทางไหนเปิดทางไหนปิดน้ำมันเลย นี่หน้าเปิดน้ำนะครับนี่ปิดน้ำอ่ะเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเอาโยกก่อน โอเค วันนี้นะครับเปิดน้ำวันนี้เปิดน้ำนะครับเปิดนี้ วันนี้ นี่ครับเปิดนี่ที่นี่คือเปิดน้ำแล้วอันนี้คือปิด นี่คือปิดน้ำนะครับต้องเปิดนี้นะ เปิดหันมานะครับ โอเคนะครับนี่คือปิด นี่คือปิด นี่ครับมันเปิดนี่ครับนะครับสวยงาม